สวัสดีเหล่าสมาชิก GHOST NIGHT SLEEP TIGHT ฝันดีผีรอบเตียงทุกคนนะครับ สำหรับเรื่องเล่าในวันนี้ก็ออกจะเป็นแนวไทยๆหน่อย เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเดินป่าเกี่ยวกับพวก เรื่องลี้ลับต่างๆที่มันเกิดขึ้นในป่า สำหรับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 11 ชื่อเรื่องว่า อุโมงค์โจร มันเป็นเรื่องราวของคุณปู่ท่านหนึ่งชื่อว่าคุณปู่เดี่ยว ตอนที่ปู่เดี่ยวอายุประมาณวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อย มันเป็นยุคช่วงที่ ยังไม่ได้มีการเข้มงวดในการล่าสัตว์ ปู่เดี่ยวกับเพื่อนอีก3คนเนี่ย เขาก็จะชอบล่าสัตว์ชอบ ไปนั่งห้างยิงสัตว์ แล้วก็จะไปพวก เป็นป่าแถวๆภาคเหนือ แล้วในยุคนั้นมันก็จะมีสัตว์ประเภทหมูป่า กวาง หมาใน โดยเฉพาะช่วง ภาคเหนือจะหมูป่าเยอะเป็นพิเศษ แล้วมันก็มีหมูป่าอยู่ตัวหนึ่ง เป็นตัวจ่าฝูงที่ตัวใหญ่มากๆ เขาบอกว่า ตัวมันใหญ่เท่าลูกวัว แล้วไอ้หมูป่าตัวเนี้ย วีรกรรมมันเยอะมาก จนกระทั่งมีคนตั้งชื่อให้มันว่าพญาผีดำ หนังเลื่อมเป็นมัน ขนแข็งหนา แล้วก็มี ปอยช้อง ปอยช้องก็คือแบบเหมือนผมหมูป่าที่มัน ห้อยยาวลงมาจากหัวเหมือนผมพุมบ้า แต่ว่าไอ้พญาผีดำตัวเนี้ย ช้องมันอะยาวไล่ไปตามเส้นกระดูกสันหลังเลย แล้วยาวห้อยลงมาจนถึงเขี้ยวมัน แล้วเขี้ยวที่งอกออกมาจากปาก โค้งแบบโค้งยาวใหญ่เหมือนเคียวเกี่ยวข้าวเลย ถ้าบอกว่าเป็นโปเกมอนนี่ก็คือโปเกมอนตัวแรอะ แบบโปเกมอนในตำนานประมาณนั้นเลยอะ แล้วคือความดุของไอ้หมูป่าตัวเนี้ย ดุขนาดที่ว่านายพรานเข้าไปในอาณาเขตของมัน ไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะ มันเห็นมันจะวิ่งเข้าใส่ก่อนเลย บางคนนี่ขาหักสองข้าง บางคน ไส้แตกอะแบบไหลออกมากองอยู่ข้างนอกอะ แล้วไม่ใช่ว่าไม่เคยมีคนแบบกล้าสู้กับมันหนึ่งหนึ่งนะ ก็มีเหมือนกันมีนายพรานที่ เข้าไปดวลกับมัน1-1นายพรานคนเนี้ยใช้ปืนแก๊ป ยืนนิ่งแล้วเล็งเข้าไปตรง ระหว่าง ลูกตาสองข้างของมันอะ แล้วก็เหนี่ยวไกโป้ง โดนเข้ากลางหว่างคิ้วเต็มๆเลย แต่ ไม่เข้า เจาะ ไม่ทะลุหนัง มันเหมือนกับว่าไม่เป็นอะไรเลยอะ ส่วนนายพรานก็โดนขวิดตามระเบียบ หน้าแข้งหัก เป็นแผลลากยาวขึ้นมาถึงสะโพก ก็นอนร้องโอดโอยอยู่ในป่า2 วัน 2 คืน ไปไหนไม่ได้ จนกระทั่งมีคนมาเจอตัว เขาก็เลยช่วยกันหามออกมา แล้วเขาบอกว่านายพรานคนเนี้ย กลับมาเดินปกติไม่ได้อีกเลย กลายเป็นแบบคนขาเป๋ไปเลยอะ แล้วปู่เดี่ยวก็มาได้ยินเรื่องราวของ ไอ้หมูป่าพญาผีดำเข้า ก็เลยรู้สึกว่า แม่คันไม้คันมือว่ะ อยากจะ ลองซะหน่อยดิว่าไอ้หมูป่าตัวเนี้ยมันจะเหนียวสักขนาดไหน อยากจะสวมวิญญาณรพินทร์ไพรวัลย์ซะหน่อยวะเอาซะหน่อย ไอ้ตอนที่นายพรานคนนั้นอะ เอาปืนแก๊ปยิงแล้วมันไม่เข้าอะ กระสุนมันกากหรือเปล่าเหอะมันเลยไม่เข้า มันต้องปืนรุ่นใหม่ๆของ ฝรั่งนี่ที่แบบ ปู่แกเล่นอยู่กับกลุ่มเพื่อนๆนี่ของดีลูกโดด อัดเข้าไปร่วงแน่นอน จะแบบหนังแรดหนังควายก็มาเหอะ หมูป่งหมูป่าไม่คณา แล้วตอนนั้นเวลาก็ประจวบเหมาะพอดีคือ มันเป็นช่วงวันหยุดยาว ปู่เดี่ยวก็เลยนัดกับเพื่อนอีก3คนปะ เอาว่าไปเดินป่ากันสักหน่อย ไป ลายพญาผีดำเนี่ย เลยติดต่อไปหาพรานท้องถิ่นแถวๆนั้นบอกว่า มีข่าวไหมมีข่าวไอ้พญาผีดำบ้างไหมว่ามันอยู่ตรงไหน แล้วตอนนั้นปรากฏว่า พญาผีดำมัน ออกมาแถวๆป่าชุมชนในหมู่บ้านพอดีเลย เลยรวมตัวกันไป4คน ลูกซอง4กระบอกยืนแอคอาร์ตถ่ายรูปกันซะหน่อยนึงแล้วก็ ไปลงมือ ตอนนั้นก็ลงขันกันจ้างพรานนำทางเลย จ้างกันหลักหมื่นเมื่อหลายสิบปีก่อนอ่ะก็เยอะอยู่นะ เงินมางานมันก็เดินถูกป่ะ พอพรานได้เงินปุ๊บก็จัดแจงไปขัดห้างรอเรียบร้อย เลือกไปขัดห้างตรงจุดที่มันอยู่ริมลำธารอ่ะ ที่มันมีกิ่งไม้บังสายตาสัตว์คือถ้ามองลงไปจากตรงห้างอ่ะมันจะเห็นข้างล่างเลยแต่ถ้าเกิดว่า มองจากริมน้ำอะไรขึ้นมามันจะมองไม่เห็น เป็นทำเลที่ ดีสุดเท่าที่จะหาได้เลยตอนนั้นอะ แต่ว่าไอ้ทำเลเนี้ย มันต้องเดินเข้าป่าไปประมาณ3ชั่วโมงเกือบเกือบ4ชั่วโมง เพราะว่าสัตว์ป่ายังไงมันก็ต้องมากินน้ำที่ลำธาร แล้วนั่งรอไปเรื่อยๆเดี๋ยวยังไงไอ้หมูป่าพญาผีดำเนี่ย มันต้องมากินน้ำแน่ๆ ก็นั่งรอกันอยู่จนตั้งแต่ช่วงบ่าย จนถึงดึก ก็ยังไม่เห็นวี่แววว่ามันจะมา มีแต่พวกสัตว์เล็กสัตว์น้อย หมาอะไรเงี้ยมากินน้ำ แล้วในป่าตอนกลางคืนอ่ะ มันก็จะมีพวกเสียงนก เสียงปลวกใต้พื้นดิน เสียงชะนีร้องเสียงใบไม้ ก็คือ ถ้าเกิดว่าอยู่เงียบๆไม่ได้คุยกันอ่ะมันจะวังเวงมาก จนกระทั่งรอกันอยู่เนี่ย อยู่ๆไอ้พวกเสียงรอบข้างเสียงนกเสียงอะไรอ่ะ มันก็เงียบไปหมดเลย เงียบไปพร้อมๆกับการมาของ ฝูงหมูป่าที่เดินกันมาริมลำธาร เป็นฝูงที่ใหญ่มากน่าจะ เกือบ30ตัวได้ แล้วแต่ละตัวเดินมาหยุดอยู่ริมลำธาร แต่ว่าไม่ยอมกินน้ำ นายพรานก็เลยสะกิดปู่เดี่ยวเลย เนี่ยไอ้ฝูงเนี่ย ฝูง พญาผีดำแน่ๆเพราะว่าตัวอื่นมันไม่กล้ากินน้ำมันรอให้จ่าฝูงมันกินก่อน ทีนี้ทั้งปู่ทั้งเพื่อนทั้งพรานก็เตรียมปืนกันละ เนี่ยเดี๋ยวพญาผีดำมันมาแน่ จนกระทั่งเห็นเป็น เหมือนกับ ร่างใหญ่ๆกำลังเดินตัดผ่านกลางฝูงของหมูป่าเข้ามาที่ริมลำธาร แล้วก็ ไปหยุดอยู่ที่ริมน้ำทำท่าเหมือนกำลังก้มกิน พรานก็เลยนัดแนะแล้วว่าเนี่ยเดี๋ยวพรานส่องไฟให้ พอส่องไฟไปปุ๊บ ให้ทุกคนระดมยิงเข้าไปเลย เพราะว่าตัวมันขนาดเนี้ย หนังหนาขนาดเนี้ย นัดสองนัดไม่น่าจะเอาอยู่ ต้องแบบ ถล่มอะเอาให้ร่วงอะ พอนัดแนะกันจนเสร็จละ พรานก็จับไฟฉายแบบเปิดสวิตช์ ส่องเข้าไปเลยตรงที่มันกำลังกินน้ำ พอส่องเข้าไปปุ๊บ แทนที่ทุกคนจะระดมยิงกลายเป็นว่า นั่งอึ้งกันหมดเลยเพราะว่า ไอ้แสงที่ส่องเข้าไปอ่ะ มันไม่ใช่หมูป่าเว้ย ตัวที่กำลังกินน้ำอ่ะ มันเป็นคน เป็นผู้ชายแก่ๆไม่สวมเสื้อผ้า คลานสี่ขาแล้วก็ ผมเผ้าหนวดแบบฟูลุงลังเลย คนที่เล็งปืนอยู่ก็อึ้งกันหมดอ่ะอึ้งทั้งกลุ่มแบบ ทำอะไรไม่ถูกแบบจะมายิงหมูป่าแล้วทำไมแบบเห็นเป็นคนวะ แล้วตอนนั้นน่ะ พรานก็เลยตะโกนออกมาว่า นายยิงเลยนายทำไมไม่ยิงอ่ะยิงเลย เสียงที่พรานตะโกนก็เลยเรียกสติของทุกคนที่อยู่บนห้าง พอได้สติปุ๊บก็มองเห็นว่า ไอ้คนแก่คนนั้นน่ะมันไม่ใช่คนแต่แบบมันเป็นหมูป่าไม่รู้ว่าทำไมถึงแบบตาฝาดเห็นเป็นคนไปได้ เท่านั้นแหละเหนียวกันแบบป่าแตกอะโป่งปังโป่งปัง ยิงรวมๆซัดกันไปเกือบ20นัด โดนไม่โดนไม่รู้ว่าแต่แบบลั่นไกลไว้ก่อนอะ จนกระทั่งได้ยินเสียงพรานตะโกนบอกว่า ให้พอก่อน แล้วกลายเป็นว่าพอส่องแสงไฟไปตรงนั้นอะ ไม่มีอะไรอยู่เลยที่ริมน้ำ ไม่มีพญาผีดำ ไม่มีหมูป่าเลยสักตัวแบบโล่ง รอยน้ำแดง ที่ไหลจากตัวรอยเท้า รอย ดินอะไรก็ไม่มีอยู่เลย ทุกคนก็อึ้งแหละว่าแบบได้ไงวะแบบ ยิงกันอยู่จ๋าๆแต่แบบกลายเป็นว่ามันว่างเปล่าไปหมดอะ ปู่เดียวเลยพูดขึ้นมาเลยว่าเนี่ยมันกลัวมันเลยหนีไปแล้ว คือเหมือนพูดข่มเอาไว้ก่อนนะว่าใจกล้าแต่จริงๆแบบ ป๊อตตั้งแต่เห็นว่าเป็นคนละ ทั้งกลุ่มก็เลยรอจนกว่าจะเช้าแล้วค่อยลงมาจากห้างเพราะว่าถ้าขึ้นห้างอะ ยังไม่ถึงตอนเช้าเขาบอกว่าห้ามลงมาเลย ตอนกำลังลงไปอะเพื่อนในกลุ่มแบบขอลงไปก่อนไม่ไหวแล้วอยู่บนห้างแบบปวดเมื่อยไปหมด พอกระโดดลงไปปุ๊บ ได้ยินเสียงร้องแบบอี๊ดดังลั่นเลย ก็เลยหันไปมองทางต้นเสียงแต่ว่าไม่ทันละ ไอ้เสียงนั้นอะมันคือเสียงหมูป่าแต่ว่าไม่ใช่ตัวใหญ่มากหรอกเป็นตัวเล็กๆเพรียวๆวิ่งมาขวิดใส่เพื่อนคนแรกที่ ลงมาจากห้างขวิดเสร็จปุ๊บ มันวิ่งหนีเข้าป่าไปเลย มันดูผิดวิสัยของหมูป่าทั่วไปหรือของสัตว์ป่าที่อยู่เป็นฝูง เหมือนกับว่า ไอ้พญาผีดำเนี่ย มันสั่งให้ลูกฝูงตัวหนึ่งอะรอ พอลงมาจากห้างก็ สั่งสอนสักทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้คนในกลุ่มก็โมโหเลย โดยเฉพาะปู่เดี่ยวเนี่ยโมโหมากไอ้หมูนี่มัน แผนซ้อนแผนว่ะ อยากจะตามไปล่ามันเดี๋ยวนั้นเลยแต่ว่า ตามไม่ได้เพราะว่าเพื่อนมันเจ็บแล้ว รอยที่โดนขวิดมันเป็นรอยลึกไปโดนเส้นเลือด ก็เลยมีอันต้องปิดทริปล่าพญาหมูป่าเอาไว้ก่อนพาเพื่อนไปโรงพยาบาลก่อน พรานนำทางเนี่ย ปลดผ้าขาวม้าเลยเอาผ้าขาวม้ามามัดแผลไว้ไม่ให้เลือดมันไหลออกเยอะ แล้วก็ ทำแคร่เอาไว้สำหรับ แบกคนเจ็บออกจากป่า ก็ผลัดกันแบกแคร่ไปแล้วก็ให้เพื่อนคนที่เจ็บขานอนบนแคร่ แต่ว่าระยะทางมันก็ไกลอยู่อะเพราะว่ามัน3โลเกือบ4โลอะตอนที่เข้ามา ถ้าเกิดว่าออกไปช้าก็กลัวว่าเพื่อนคนที่โดนขวิดเนี่ย จะอาการไม่ค่อยจะดี เลยถามพรานว่าเนี่ย มันพอจะมีทางลัดที่จะแบบออกไปจากป่าเร็วๆกว่าทางที่เราเข้ามาไหมเพราะว่า อาการเพื่อนมัน น่าจะแย่ พรานก็นิ่งไปสักพักหนึ่งแล้วก็บอกว่า ที่จริงมันก็มีอยู่นะทางออกจากป่าทางเข้าป่ามันมีอยู่2ทาง ทางหนึ่งก็คือเข้ามาทางป่าชุมชนของหมู่บ้าน ตามเส้นทางปกตินั่นแหละแต่ว่าอีกทางหนึ่งอ่ะมันเป็นการใช้อุโมงค์โจร กลับออกไป ซึ่งถ้าใช้อุโมงค์โจรเนี่ยเส้นทางมันจะสั้นกว่าแบบ สั้นกว่าครึ่งต่อครึ่งเลยอ่ะ ซึ่งไอ้อุโมงค์โจรเนี่ยเขาว่ากันว่า พวกโจรที่ออกปล้น ตามหมู่บ้านน่ะ ขุดกันเอาไว้สำหรับเป็นเส้นทางหลบหนีตำรวจเวลาแบบปล้นเสร็จก็หนีไวหนีเข้าป่า แล้วก็จะพลางทางเข้าทางออกเอาไว้ด้วย กิ่งไม้หรือปลูกต้นไม้บังเอาไว้มันจะ เนียนไปกับ สภาพแวดล้อมเลยอ่ะ คือถ้าคนไม่รู้ทางอ่ะมองผ่านๆยังไงก็มองไม่เห็นทางเข้าทางออก ในยุคนั้นก็คือมันเป็นเส้นทางหลบหนีของพวก โจรภาคเหนือต่างๆแต่ว่าพอยุคหลังพวกเสือพวกโจรมันก็ถูกปราบไปหมดละอุโมงค์โจรมันก็ไม่มีคนใช้ละ ทุกคนในกลุ่มก็ตัดสินใจเลยว่า เนี่ยเราไปใช้อุโมงค์โจรกันดีกว่า อย่างน้อยมันก็ ช่วยย่นระยะเวลาจะได้รีบพาเพื่อนไปโรงพยาบาล พรานก็เลยนำทางไปจนถึง ทางเข้าของอุโมงค์โจร ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณแบบว่า แดดเปรี้ยงๆอ่ะ10 โมง 11 โมงอ่ะ แต่พอเข้าไปข้างในปุ๊บมืดสนิทเลย เหมือน อยู่ตอนกลางคืนเลยอ่ะ แล้วในอุโมงค์มีเสียง แว่วเหมือนเสียงสะท้อนดังมาตลอดเวลาเลย ไม่ว่าจะเป็นเสียงหายใจเสียงเดินเสียงขยับตัว มันเหมือนกับว่ามันก้องอยู่ในโอ่งหรือแบบก้องอยู่ในพื้นที่ปิด แล้วคือทุกคนต้องเดินอยู่ในนั้นอะด้วยสภาพแบบนั้นอะ ประมาณ2 ชั่วโมงถึงจะออกไปได้ ตอนที่เดินเข้าไป ก็จะมีพลานเดินนำหน้าใช่ป่ะแล้วก็จะมี ลุงเดี่ยว แล้วก็เพื่อนอีก2 คนที่แบกแคร่ให้คนเจ็บ ไอ้คนเจ็บที่มันอยู่ในแคร่อะ ด้วยความที่มันว่างอะไม่มีอะไรทำ นอนให้เพื่อนหามไปมืดๆก็เลย เปิดไฟฉายมาส่องแบบส่องเล่นไปเรื่อยดูนั่นดูนี่ แล้วมัน ส่องขึ้นเพดานไปดูสักพักหนึ่ง มันปิดไฟฉายเลย ปิดไฟฉายแล้วก็แบบ เสียงเหมือนร้องไห้สะอื้นฮึกฮึกฮึก เพื่อนก็เลยถามมึงเป็นไรวะร้องไห้ทำไมวะมึงเจ็บแผลเหรอ ไอ้คนเจ็บก็บอกว่า เปล่ากูไม่ได้เจ็บแผลแต่ว่ารีบๆไปกันเถอะรีบออกไปเถอะมันมืดแม่งที่นี่มันน่ากลัว แล้วพรานนำทาง เหมือนจะรู้อะไรบางอย่างก็เลย เอาพระห้อยคอ ออกมาใส่มือแล้วก็พนมเอาไว้ แล้วสวดคาถาเป็นภาษาเหนือ สวดไปตลอดทางเลย สวดเสร็จบทนึงก็บอกให้แต่ละคนแบบก้มหัวต่ำๆก้มหัวต่ำๆหน่อยแล้วก็สวดต่อแล้วก็ก้มหัวต่ำๆหน่อย ปู่เดี่ยวในตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรมากคิดว่า จะรีบพาเพื่อนไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด พรานบอกให้ก้มหัวก็ก้มไม่ได้อะไรอาจจะแบบ กิ่งไม้มั้งหรือรากไม้มันจะเกี่ยวหัวมั้งก็เลยก้ม สุดท้ายก็ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงก็ออกมาจากอุโมงค์ได้แล้วก็พาเพื่อนไปหาหมอ ไปโรงพยาบาลเรียบร้อย พอถึงโรงพยาบาล ปู่เดี่ยวก็เลยถามเพื่อนว่าอ่ะ มึงบอกกูมาดิ มึงจะร้องไห้ทำไมวะตอนที่แบบอยู่ในอุโมงค์อ่ะมึงกลัวความมืดอ่ะ เพื่อนคนที่ขาเจ็บมันก็เลยยอมเล่าให้ฟังว่า ไอ้ตอนที่มันโดนหามอยู่ในอุโมงค์อ่ะ มันก็ส่องไฟฉายไปเรื่อยเปื่อยใช่ป่ะ ส่องไปมาส่องมาส่องไปแล้วมันก็ส่องขึ้นไปบนเพดาน มันเห็นว่า มีมือแบบสีขาวซีด ห้อยลงมาจากบนเพดานเว้ย ไอ้นี่แบบตกใจแต่ก็ไม่พูดอะไรมันส่องไล่ตามมือขึ้นไป เห็นเป็นตัวเห็นหัวเห็นเป็นคน เป็นคนที่ตัวขาวซีดกำลังยืนยิ้ม ฉีกยิ้มสยะแล้วก็ ห้อยหัวลงมาจากเพดานอะ สีตัวมันซีดแบบเหมือนกับว่าเวลาเรา เล่นน้ำในสระว่ายน้ำแช่น้ำนานๆแล้วมือเราซีดอะสีแบบนั้นเลย แล้วมันเดินบนเพดานเหมือนกับว่าเป็นโรคกลับหัว เดินเหมือนปกติเลย แล้วก็ไม่ใช่แค่ตัวเดียวด้วยนะที่มันเห็นน่ะคือ เห็นเป็น10ตัวแต่ละตัวพยายามแบบว่า ห้อยหัวลงมาแล้วก็ยื่นมือลงมาพยายามจะคว้าจับแต่ละคนที่เดินอยู่ข้างล่าง แล้วตอนนั้นก็คือตอนที่พรานนำทาง เอาพระมาพนมไว้ในมือแล้วก็ สวดมนต์ภาษาเหนือแล้วก็บอกให้ทุกคนก้มหัวต่ำๆเพราะว่าคนตัวขาวซีดอะ มือมันเอื้อมมาแบบจะถึงหัวแบบจะคว้าผมแบบ จะถึงแหล่ไม่ถึงแหล่แต่คือแบบพอก้มแล้วมันก็จะหลบแบบหวิดหวิดเฉียดเฉียดอย่างนั้นอะแบบเกือบจะโดนแล้วแต่ก็ไม่โดน พอได้ฟังเท่านั้นแหละ ปู่เดี่ยวนี่คือแบบลูบหัวตัวเองเลยขนลุก ทั้งกลุ่มก็เลยบอกเพื่อนว่าอ่ะ มึงถึงโรงพยาบาลแล้วมึงนอนโรงพยาบาลนี่แหละ เดี๋ยวพวกกู3คนเนี่ยจะไปวัดไปรดน้ำมนต์กัน มันรับไม่ได้แบบขนหัวลุกก็เหมือนแบบ โดน ผีลูบหัว สรุปว่าทริปนั้นก็คือทริปล่าพญาผีดำก็คือชวด ล่าก็ไม่ได้แถมขากลับ เกือบโดนผีจับหัวอีก แต่ถ้าถามว่าปูเดี่ยวกับเพื่อนเลิกล้มความตั้งใจไหม ก็ไม่นะเพราะว่าแต่ละคนก็คิดว่า เนี่ยเดี๋ยวจะต้องกลับมาอีกต้องกลับมาเอาให้ได้อะ โอกาสหน้าคราวหน้าเจอกัน ถ้าในป่ามีผีก็ จะหาเครื่องรางกันผีมาถ้า ไอ้หมูป่านี่มันหนังเหนียวมากก็ หา กระสุนอะไรที่มันเจาะเข้ามา คือแบบว่าไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกลน่ะต้องเอาให้ได้อะ แล้วคือเรื่องของปูเดี่ยวเนี่ยมันก็ยังมีต่อแต่ว่า วันนี้เอามาแค่ ตอนอุโมงค์โจร ถ้าอยากฟังเรื่องนี้ต่อก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับเดี๋ยวผมเอามาลงให้ฟังอีก ส่วนสำหรับวันนี้ก็ Good Night Sleep Tight ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ผม เอาเรื่องอื่นมาลงอีกเรื่อยๆตอนนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้ว ฝันดี ผีรอบเตียง